สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดระส่ำทั้งกองทัพเรือหลังแพนเค้ก เขมนิจประกาศติดเชื้อโควิดซึ่งล่าสุดนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจได้ประกาศติดเชื้อโควิดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอโดยระบุว่าแพนขอเรียนแจ้งให้ทราบว่ามีสมาชิกในครอบครัวที่รับเชื้อโควิดทราบผลในวันที่ 26 มิถุนายนแพนจึงเข้ารับการตรวจในวันที่ 27 มิถุนายนช่วงกลางวันค่ะและทราบผลตอนเย็นว่าผลเป็นผลบวกแพนได้เข้ารับการรักษาดูแลตามขั้นตอนของโรงพยาบาลทันทีและอยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะแพนต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขออนุญาตแจ้งไทม์ไลน์ย้อนหลังของแพนค่ะและเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านของนางเอกสาวได้เข้าร่วมในฐานะโฆษกพิเศษกองทัพเรือซึ่งแพนเค้กได้มีโอกาสรับเข็มที่ระลึกร่วมสนับสนุนกิจกรรมกาชาดครั้งที่ 47 ที่กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ